วันยังน้องจมอยู่ใต้บาดาล
โอ้บัวหลอนกำแพงด้วย บ้านบางวายเป็นเลหมดแล้ว นี่นะคะเร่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 นะคะแต่ว่าไม่มีต้นยางนะคะน้ำปลิวเลยนะคะ น้ำวิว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 ไปเลยนะคะให้จอดหรอก ไม่โตมา
จอดตรงนี้เลยก็ได้ครับ
อ๋อนุกก็เอาข้าวอาหารเองมาให้นะไว้
เอาตรงนี้เลย
ว่า มัน เอ๊ะ เออมันจริง ครับ
ผิดได้นะ
ครับป้าม
ข่าวสารบอกว่านะ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมว่าไงนะจ๊ะกันนะจุดหนึ่งนะ
ได้เนี่ยเอ็มป้าก็ทำไมน่ะรักกันน่ะรักอดอยู่
ต้นยางก็ได้บอกว่าไม่ได้นำลึกนะ
มันเลยเดิมข้าวเกมนี้แล้ว
โอเคครับ ถ้าตังค์นะ เพราะกูตุงเข้ามาอยู่เข้ามานะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะ
ค่ะเดี๋ยวเอ็มป้าก็ไปเนี่ยเอาข้าวต้มให้เด็กกันเด็กดูในนู้นลุย นี่ป้าเดินไม่รู้ไหม <laughs> ไอ้ป้าเดินไปนะน้ำไปได้ไอ้แล้วป้าวิ่งรถมานี่เหรอเดี๋ยว
เดี๋ยวนักเรียน
โอ้ เรากำลัง เนี่ยได้เกมเนี่ยนะน้ำเราต้องเอาตัวรับไปใหญ่แล้ว เราอยาก เออไว้รอแล้วพี่แอมบอกแล้ว เอาไว้เอาไว้เอาไว้ เออเอาไว้พี่แอมบอกแล้วเดี๋ยวดิ ไม่ใช่ลุงล้ำ